สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม ห้า จะมานำเสนอเรื่อง การเคลื่อนไหวท่าทางตามแบบนาฏศิลป์ไทย ภาษาท่า สวัสดีค่ะ เด็กหญิงจัญญมนมูลฉ่ำเลขที่ สิบหก ความหมายภาษาท่า ภาษาท่าทางนาฏศิลป์หมายถึงการใช้ท่ารำหรือท่าทางร่างกายเป็นภาษาสื่อสาร เพื่อถ่ายทอดความหมายความรู้สึกอารมณ์ หรือเรื่องราวให้ผู้ชมเข้าใจโดยไม่ต้องใช้คำพูด ท่ารัก ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างวางทาบบริเวณฐานไหล่หรือบริเวณอก
ท่ารัก ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างวางบริเวณฐานไหล่หรือบริเวณอก ท่าโกรธ ตั้งข้อมือขึ้นใช้นิ้วฟาดตวัดแล้วเก็บนิ้วชี้งอเข้าหาฝ่ามือหรือใช้ฝ่ามือซ้ายถูบริเวณคางใต้ใบหูซ้ายถูไปมาแล้วกระชากลง
ท่าโกรธ ท่าร้องไห้ เป็นการใช้มือซ้ายแตะที่หน้าผาก มือขวาจับหงายที่ชายพก ตัวพระมือขวาเท้าสะเอว ก้มหน้าเล็กน้อย พร้อมสะดุ้งขึ้นเหมือนกำลังสะอื้น แล้วจึงใช้นิ้วซ้ายแตะที่นัยน์ตาทั้งสองข้าง เหมือนกำลังเช็ดน้ำตา
ท่าปฏิเสธ เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตั้งวงหน้า สั่นปลายนิ้วไปมาช้าๆ และท่าเรียก ท่าเรียก เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตั้งวงด้านหน้า และกดข้อมือลง เดินมือเข้าหาตัวเล็กน้อย เอียงตรงข้ามกับมือที่เรียก